สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสง NuTTy เราอยู่ในเกม Black Clover M เซิร์ฟญี่ปุ่นสายฟรีนะครับผมและผมดองเพชรมาที่ สี่หมื่นพร้อมกับตั๋ว หนึ่งร้อยสามสิบหก ตั๋วนะครับผมซึ่งตู้ที่มันมาให้มันเลือกเนี่ยผมจะไม่สุ่ม ไม่สุ่มโนโนเซลกับ อาโฮโนะนะครับผมไม่สุ่มชุดแฟนซีนะครับเพราะว่าผมจะเก็บเพชรไว้กับตัว limit เท่านั้นหรือว่าจะเก็บไว้กับโนเอลชุดวาคิลี่นะครับผมอุ้ยซื้อป๊อปมาไอ้ซื้ออะไรมาด้วยนะฟังโกป๊อ <laughs> ฟังโกป๊อฮะ
ขอส่ง ขอขอขอสุ่ม
ไม่ได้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 ต้องเก็บต้องเก็บไว้จริงๆไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงๆต้องเก็บไว้สุ่มอันนี้
ทำไมอ่ะ
เพราะตู้นี้ตู้นี้คือตู้เลือกการ์ดเพิ่ม rate แล้วก็มันจะได้ที่อัพการ์ดมาด้วยนะครับซึ่งตู้นี้คุ้มมากๆแต่มันไม่มีในไทยนะครับผมแล้วเราที่เราจะสุ่มกันก็คือเราจะสุ่มโซลาครับเพราะอะไรทำไมเราไม่สุ่มยูโน่ทำไมเราไม่สุ่มตัวอื่นเดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลให้ผมจะสุ่มโซลานะผมจะบอกเหตุผลให้ครับ หนึ่งครับ แอตตาเราใช้แอตตาการ์ดห้าดาวแล้วนะครับผมยูโน่ยูโน่มันไม่สามารถลงทีมเดียวกันได้แล้วยูโน่ของผมร่างสปิริตตรงนี้มันการ์ดมาห้าดาวแล้วนะครับ เอ็ม บี ที เค เดี๋ยวน่าจะไป ห้าหมื่น ในเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวขอไปฟาร์มก่อนนะครับ
ทำไมไม่ซื้อร่างนี้มาด้วย
เออ เนาะ
เออ
ร่างนี้สวยเนาะฟังโกป๊อปใช่ไหมไม่เป็นไรเราซื้อโนเอลมาแล้วเดี๋ยวโนเอลวาคิลี่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใช่ ไม่ได้ถ่ายรูป
เออเดี๋ยวมีคลิปเดี๋ยวมีคลิปของเล่นนะครับผมแล้วก็โซล่าเนี่ยผมผมศูนย์ดาวอยู่นะครับที่ต้องสุ่มการ์ดโซล่าเนี่ยเพราะว่าการ์ดโซล่าเนี่ยมันตึงมากๆเขาว่ามันมีผลของ buff การ buff skill สองเพิ่มขึ้นมานะครับ skill สองของเขาถ้าได้ buff เนี่ยถ้า buff เนี่ยมันจะเป็นไอ้นี่ฮะ มอบเอฟเฟกกับดักสะท้อนเลเวลสองให้แก่พันธมิตรทั้งหมดเป็นเวลาหนึ่งรอบความเสียหายจะเพิ่มขึ้นนะครับจากหนึ่งร้อยห้าสิบเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดอัพอัพดาวเต็มนะแต่ผมไม่แน่ใจนะอันนี้ผมอัพ skill มาเต็มนะครับสำหรับกับดักสะท้อนนะแต่ว่าที่ที่หลักๆเลยที่น่าปั้นก็คือตัวของมันเองครับ ที่มันเป็น passive ของมันฮะ passive ของการ์ดนะครับจะเห็นว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์ตรงนี้กับเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับผมมันคือโอกาสและก็ความเสียหายหรือไม่ใช่ความเสียหายแต่เป็นการเพิ่มพลังป้องกันนะครับผมคือมันดีมากๆสำหรับแอสตานะครับผมเดี๋ยวไปลองดูกันด้วยว่าถ้าเกิดสุ่มได้โซล่ามาการ์ดเต็มเนี่ยมันน่าจะตึงมากๆนะครับผมซึ่ง passive ของเขาเนี่ย passive ของการ์ดเดี๋ยวผมขออ่านนิดนึงหากถูกโจมตีโดย class attacker จะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเลเวลแรกนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เพิ่มพลังป้องกันให้กับพันธมิตรทั้งหมดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดอัพการ์ดเต็มอัพการ์ดเต็มมันจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เพิ่มพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดและไม่ซ้อนทับด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะตึงมากๆบวกกับ combo ของ ulti ของเขาที่จะสร้างโล่ สร้างโล่โคตรแรง สองร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับถ้าเกิดมีติดการ์ดอีกก็จะเป็น สามร้อย เกือบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโคตรแรงให้กับแอตตานี่ถึกๆเลยนะครับผมดีจริงๆนะครับ สวัสดีโมโมจังด้วยครับเพิ่งแข่งจบเลยเหรอบั๊กเพียบโอเค
ไปแล้วอะ แน่
ฮันแน่โอเคครับฝันดีครับลูกแบงค์อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปสุ่มกันแล้วก็ที่จะสุ่มด้วยนั่นก็คือมันจะทำให้ quest มิโมซาเนี่ยน่าจะ complete พอดีแล้วก็ได้น้องมิโมซามารีวิวในอนาคตด้วยนะครับผมโอเคมาเดี๋ยววันนี้เราเชิญอันอาเจครับ อาเจครับมาสุ่มทีครับสุ่มจนกว่าจะการันตีเลยครับ เมาส์อยู่ที่เจโอเคไปลุยกัน นี่คือการ์ดโซล่าเอ้ยเดี๋ยว save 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 หน้านี้ก่อนอ่า save หน้านี้ก่อนเราสุ่มการ์ดโซล่าไปครับตู้นี้ไม่มีในไทยนะครับผมไปลุยกัน ไปเลยครับสิบโลแรก
เสื้อ
เฮ้ยแต่ชุดสวยอยู่
อุ้ย
เฮ้ยร้อยแปดสิบพอเหรออ่ะโมโมจังบอกแนะนำมาร้อยแปดสิบพอ แต่ถ้าเกิดเราจะเอาการันตีก็ต้องไปสองร้อยเลยเปล่า ไป skip ไปเลย
อยากสุ่มเล่นเฉย
อ่ะอยากสุ่มเล่นนะเจ๊บอกอยากสุ่มเล่น ไปต่อครับตรงนี้อ่ะครั้งต่อไปใช้ศูนย์ ไปต่อครั้งที่สามสิบจะใช้ศูนย์เออมันให้สุ่มฟรีด้วย
ๆมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย มาแล้วหกดวนมาล้วนๆเรียบ จึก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  จึก ยางยางยางโอเคกด skip ไปเลย อันนี้ผมไม่ไม่ได้กดนะอันนี้อาเจเป็นคนสุ่มนะครับ ไม่มีหลุด rate พี่ มันไม่มีหลุด rate อ๋อเหรอ จัดไป
เล่น
สุ่มเลย โอ้ตู้นี้ดีจัด ขอแค่ลุงตื่นแล้วไม่มีหลุด rate เหรอดีเกิน ดีเกินตู้นี้ออกก็ว่าทำไมตอนนั้นเลือกแม่มดแล้วแม่มดมาเลย โอ้แปลว่าตู้นี้ดีจัด โอ้อย่างนี้เราก็ทำการ์ดเต็มเลยก็ได้นี่นะ โอ้ตู้นี้เหมาะมาก
อยากได้นี้ ก็มา
กดไปเลย จะได้มิโมซ่าเอาทำไมกดไม่ได้
เนี่ย
โอเคตู้นี้มีแต่การ์ดป่ะ กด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 ไม่ไม่อย่า skip อย่า skip มันยังไม่ยังไม่โผล่นี่ ทองกดเลยกดเลยอะไรที่ไม่ใช่ทองกดไปเลย เดี๋ยวรอรอลุ้นก่อน อ่าไปอันนี้ไปเออเอออย่างนั้นแหละ ขอแค่ลุงตื่นเหรอหูการันตีเหรอ เฮ้ยตู้นี้มันเกินไปนะ เออ คือได้โซลาแน่นอนด้วย
มาแล้ว
เออมาแล้วหนึ่งการ์ดนะครับเราต้องการอีกสามครับ เอ้ยเราต้องการอีกสี่ อยากให้มาไทยจริงๆครับอันนี้กด skip ได้เลย แต่จริงๆอ่ะ
ถ้ามันเหลือตั๋วแล้วข้าไปกดอันนั้นเล่นได้ปะ
อืม อืมก็ก็ได้มึงไม่ยากไม่ยากเลยคอนเทนต์สายฟรีของเรา
ก็ได้
อ่ะอันนี้คุ้มครับคุ้มโอเคครับ เพชรค่ามีจำกัดเนี่ยไม่ได้เติม
ไม่หมายถึงว่ามันก็
ไปสุ่มไม่ดีพี่
ทำไม ทำไมมันไม่ ที่ข้าไม่มี
เออไปต่อ อยากสุ่มอะไรคาโฮโนะหรือว่าโนเซล
เดี๋ยว
ให้โบนัสครั้งหนึ่งก็ได้ ถ้าเกิดดวงดี ถ้าดวงดีให้กดโอเคป่ะ
ไม่ก็บอก
ถ้าตั๋วเหลือถ้าตั๋วเหลืออ่าถ้าตั๋วเหลือโอเคโอเค
เออก็บอกว่าตั๋วเหลือไง
ถ้าตั๋วเหลือกดโอเค เดี๋ยวโอเคเดี๋ยว ไป อ่ามาลุ้นกัน โหลดร้อยแปดสิบโลมันจะฟรียี่สิบ เท่ากับ กดได้สามใบ
ขอให้มันเหลือเหอะจะกดเล่น
โอ้ โอเค โอเค แข่งวัดดวงกันซะแล้วเออ มาไหม
มา
คลิป ไม่เปี้ยงด้วยโอเค อ่าไปต่อไปต่อไปต่อ
เดี๋ยวก่อน เติม energy drink ก่อน
เติมเออ
หมดแล้วนะ
กินด้วย โอเค <laughs> กำลังจะกินเลย ไม่มีแล้ว
หมดแล้วมีมีอยู่
โอ้ย อืม
ว่ะไอ้เหี้ยของจริง
อืม ของกินแล้วกินกินแล้วมาว่ะเฮ้ย เปรี้ยงไหม เฮ้ยเจ๊ ลงมาหน่อยแล้วโซล่า โซล่าการห้าดาวรออยู่
นี่โซลามันชอบลีลาอยู่แล้ว
เออโซล่าชอบลีลาอยู่แล้ว
อีกสามเลยเหรอ
มา เออ
ทำไมอ่ะ
เออลุงเล่นแล้วลุงเล่นแล้วลุงเล่นเจ๊แล้วกด skip ไปเลย ลุงแจกมาหนึ่งใบเราต้องการอีกสี่ใบนะเจ๊
น่ารอดแล้วมั้ง
<laughs> ต้องให้มันเปรี้ยงว่ะต้องให้มันเปรี้ยง ไป เดี๋ยวมันจะอยู่ในกล่องจดหมายนะสำหรับของที่แจก นะครับ มันดีตรงที่ได้การอัพดาวเอ้ยมาแล้วสองต้องลุ้นสองอ่ะ
เออเริ่มตื้นเออ
พี่ลองดู rate ทีพี่เออยังไม่ได้ดู rate เลยเดี๋ยวก็ออกไปดู rate ก่อน อันนี้กดไปเลยเจ๊ เดี๋ยวเพิ่งกด skip นะกดดูก่อนถ้ามันได้การันเอ้ยนั่นน่าจะได้การันตีจริงๆแหละ เพราะว่าลุ้นลุ้นแค่ว่าให้มันลืมตาเปล่าโอ้โหตู้นี้มันดีเกินไปเนี่ย ตู้นี้เปิดตาสองข้าง <laughs> ทำยังไงว่าเปิดตาสองข้าง มันตีสองมันรี step ให้กดใหม่ได้เรื่อยๆนะพี่ผมกดมาสามชุดแล้วกดเก้าใบตึงๆอ๋อเหรอตีสี่มันรีอีกเหรอไอ้ตีสองมันรีอีกเหรอ ที่มันมันรีให้ให้ให้ปั๊มให้ปั๊มที่อัพการเล่นๆเลยว่ะ
อยู่ถึงตีสองไหมอ่ะตีสองก็เดี๋ยวจะมากดให้ดูอีก
<laughs> อ่าแล้วโอเคโซล่าสวยกด skip เลย เพราะเพราะว่ามันไม่ต้องลุ้นเลยดิการ์ดลูกตู้เนี้ยเพราะว่าเท่ากับไม่ต้องลุ้นอะไรเลยเนี่ยลุ้นให้มันลืมตาอ้าปากอย่างเดียวเตะ ไป อ๋อไม่น่าละมันถึงคุ้มโอ้โหคุ้มจัดเฮ้ย
แล้ว
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย
เออมาแล้ว
สุดยอด
เล่นไหม
สุ่มเล่น ให้ลุงตื่นพอพี่สุดยอดงั้นกดกด skip ไปเลยกด skip ไปเลย กด skip ไปเลยเดี๋ยวเราไปดู rate กันว่า rate ที่ที่เจ๊สุ่มได้เนี่ยเท่าไหร่สามใบละใช่ป่ะ ขออีกใบหนึ่ง อ๋อเดี๋ยวใช้ที่เฮ้ยมันเราต้องไปเราต้องไปร้อยแปดสิบทีอยู่ดีเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรสุ่มไปก่อน เผื่อได้อุ้ยได้อีกแล้วเหรอ
ได้ โอ้เกินอันเนี้ย
ถ้าได้ อันนี้สามแล้วนะอันนี้สามแล้วนะทุกคนทนไปสาม โอ้โหแท็กทีมงานไทยมาดูได้ไหมครับได้ดิแท็กมาเลยกด skip ไปเลย โอ้ยของแท้ว่ะสามแล้วเจ๊ถือว่าสามนี่ถือว่าโอเคอยู่นะ
เร็ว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 
สามสิบโอ้ ย ประตูทอง
เออ
สวย เฮ้ย
เปลี่ยนชุดทำไมเนี่ย
เออ เกินไม่เป็นไรพี่เอาไว้แลกระบบใหม่ไงใช่ใช่ไม่เจ๊อยากเหลือตั๋วไว้ให้สุ่มตู้อื่น เจ๊อยากจะไปสุ่มตู้อื่นเล่น เนี่ยยี่สิบหกใบเนี่ยถ้าเกิดได้มาเนี่ยอ่าถ้าเกิดสมมุติได้ให้สุ่มเล่น ถ้านี้ได้
มา โอ้
โอ้ ครั้งสุดไม่ใช่ครั้งสุดท้ายเดี๋ยวเราสุ่มจนถึงร้อยแปดสิบเลย เพราะว่าเราจะเอาเราจะเอาไอ้ที่อัพการ์ดมา
การันตีใช่ไหม
เราที่อัพการ์ดมา
เนี่ย
ไม่ใช่
ฉันไม่ได้พี่เธอเลย
<laughs> มาต่อ
ดีแหละ ที่ซื้อมา
เออนี่ศูนย์นี่ศูนย์ครั้งต่อไปศูนย์ครั้งต่อไปศูนย์
โอ้โห
เฮ้ยถ้าได้ครั้งนี้ให้ให้อยู่ให้อยู่ถ้าครั้งได้ครั้งนี้อยู่ให้อยู่สามแล้วนะ
เฮ้ย
แบบ
เฮ้ย
แต่ว่ามันไม่ยอมเห็นปะ ปู่มันรู้เจ้าของไอดีมันคิดยังไงอ่ะ มันร้ายจริงๆมันไม่มาไงเจ๊เจ๊หมดหวังไปแล้วเจ๊บอกไม่กดแล้ว <laughs> เอาเจ๊มากดครั้งต่อไปมันฟรีครั้งต่อไปมันฟรีครั้งฟรีครั้งฟรีเนี่ยฟรีฟรีฟรี
ไม่เอา
ใช่ฟรี เลย อ่ะครั้ง กันเราจะบอกกันเราจะบอกอ่ะครั้งนี้ให้ก็ได้ไม่ได้แล้ว
เนี่ยดูดิ มึงอะอคติ
ไม่ได้อคติอะไรเลย
อคติ
ให้ให้ให้กดต่อให้กดต่อให้กดต่อถึงร้อยแปดสิบ
ไม่เอาไม่กด
เดี๋ยวเดี๋ยวดูกูกด เดี๋ยวดูดูผมกดเดี๋ยวดูผมกด
แรงมาก
อย่างนี้ก่อนแสบตา อีกสามสิบทีได้โอเคพอเรากดอีกแค่สามสิบทีพอ นี่ใช้เพชรเลยเนี่ย ก็ไม่มาเหมือนกันนั่นแหละ ดูแรกๆดวงดีเอ้ย
ไม่ชอบเป็นอย่างเงี้ย
เราได้เท่าไหร่เลยสี่แล้ว
ไม่ชอบเป็นอย่างเงี้ย
นี่โคตรเวอร์เลยว่ะ
ไม่อยากให้กดก็บอกแม่
<laughs> เกม ได้บอกอ่ะแล้วเราได้สี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอออกมาก่อนขอออกมาก่อน
ไม่เล่นก็ได้ ไม่เล่นก็ได้
นี่นี่มันจะอยู่ในนี้นะครับผมการอัพดาว เอ้ยตัวอัพดาวตัวอัพดาวตัวอัพดาวการ์ด เฮ้ยดู
กดก็ได้
rate หน่อยดิ rate up สามจุดสามสองเปอร์เซ็นต์อ๋อ มันสามจุดสามสองเปอร์เซ็นต์อ่ะพี่กดอีกทีหนึ่งมา
ไม่เอา
เออเจ๊งอนแล้ว เจ๊งอนแล้วไทยมันนี่กาลิน่ารวยบอกผมบอกเลย เราควรไปต่อไหมอ่ะพันสองร้อยเพชร
ไม่เอาไม่กดแล้ว
พอแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนที่อัพดาวแล้วน่าจะแบบเบิ่มๆเลย โอเคไม่กดแล้วเรารอไว้ตู้ตู้อื่นเดี๋ยวให้อาเจ๊มากดอีก
ไม่
เฮ้ยเจ๊ต้องกดเจ๊ดวงดีตลอดหนึ่ง
โอ้ องค์ปู่
สองสามสี่ แล้วก็ใช้นี้ไปอีกหนึ่งเหรอ ไปเลย
อ้าวไหน
ไม่เราใช้ห้า น้องกดต่อไง
ไม่แต่เมื่อกี้เราจะได้เศษ
ใช่เราเก็บเศษไว้ให้กับโนเอลวาคิวลี่ในอนาคต เพราะฉะนั้นอันนี้เรากดต่อได้ มา สามสิบที ถ้าไม่ได้ก็รอ reset ก็ได้ แล้วค่อยไปสุ่ม
ก็รอ reset ไม่ได้
อืม
เนาะ
รอ reset มันเป็นสี่สิบครั้งไง อันนี้กดอีกแค่สามสิบครั้งเอง
อืม
ใช่
ไหนบอกไม่ให้ใช้
ไม่ผมกะจะเอาการันตีอยู่แล้วไง ตอนแรกที่ตกลงกันนะ
มาเลย
ปรากฏได้เลย <laughs> ยี่สิบโลเองพี่ อันสุดท้าย กดดาวนะ เออ ไป skip ไป ผมจัดประหยัด ประหยัด ประหยัดจัด
นี่
ไปต่อ
ดูหน้าเมนหน่อย ให้กำลังใจหน่อยค่ะเจ๊
เออ เจ๊กับเจ๊ ยี่สิบพี่ไม่ใช่สามสิบโอเค เออยี่สิบยี่สิบ
แล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
เออ
สุดยอด
โอ้
โธ่ อันนี้คือหมดยังยี่สิบเนี่ย อ๋อ หรือว่าครั้งต่อไปมันฟรี ไม่ใช่ เรียนต่อ ยี่สิบโลเองพี่ได้ปลดดาวเลย พอได้แล้ว โอเค โอเค ของแถมหมดแล้วก็
ได้แล้วอ่ะ
ผลประกอบการก็ ก็ก็เอาไปอัพเลยก็ได้นะเนี่ยเอาจริงๆแล้วอะ
ทำไมเขาแจกดีกว่าของ
เอ้าพี่พี่อย่าพูดอย่างนั้นผมผมสปอน ผมสปอนกาลิน่าอยู่
ไม่ก็เผื่อการีน่าจะเห็นใจไง
<laughs> เออโอ้ยมีตั้งห้าอันเอาไปเลยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตมันก็มันก็ได้อีก แจกไว้โอเคงั้นคลิปนี้ก็คือจบที่ โซล่าห้าดาวครับผมโอเค อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสุดครับ